สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่และก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆเลยก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้นะจ๊ะฝากกดให้ด้วยกันแล้วกันเป็นกำลังใจกันง่ายๆนะอีหอยหลอดทุกคนกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียว อ่ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยนะทางเพจ Tell Score เนี่ยนะเขาก็เอาชื่อเจ๊ดำเนี่ยนะไปเป็นหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์สายกีฬานะจ๊ะที่จะไปลุ้นรับรางวัลยอดเยี่ยมประจำปีนั่นเองนะก็จะมีพี่อองตวนปินโต้แล้วก็มีน้องเทนนิสนักเทควันโดเจ๊ดำก็ได้รับเกียรตินะจ๊ะเข้าไปเป็นหนึ่งใน3แคนดิเดตนั่นเองนะก็ฝากพวกแกด้วยใครที่สะดวกนะรักกันชอบกันก็ไปกดโหวตให้ได้เลยวันละ1ครั้งคนละ1อีเมลนะจ๊ะได้ตามนี้ตามกติกาก็เข้าไปที่แฟนเพจ Tell Score เดี๋ยวเจ๊ดำจะให้ทีมงานแอดมินเนี่ยปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์ทั้ง2ช่องทางเลยทั้งใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน YouTube Channel ก็เข้าไปกดโหวตให้เจ๊ดำกันได้กันแล้วกันนะอีไหหลอดนะ เอามาดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะไปเริ่มมาที่เจลีกนะครับโกบุกุนนะครับอาริกาโตเซมัสอิราชามเซอาวิสปาฟุกุกะโกเสมอกับเกียวโตปะเบสังไป2-2นะครับอาริกาโตเซมัสอ่ะมาต่อกันที่ลีกของรัฐสุโกลวัฒน์ <laughs> รัฐเวียนะจ๊ะเมื่อคืนเนี่ยนะตูกุ้มก็เปิดบ้านเฉือนทางด้านของโกรบิน่าไป 2-1 มาต่อกันที่ฟุตบอลคาซัคสถานนะจ๊ะเมื่อวานนี้นะบอลหญิงเตะกันในหลายคู่เลยคู่เด็ดเมื่อคืนนี้ทางด้านของเคซี่เกิร์ตนะจ๊ะก็เอาชนะ FC แอสตานาทีมชื่อดังไปได้7-0 สกอร์เยอะแยะก็ต้องมายิงตรงเนี้ย 7-0 และฉันก็ต้องมารายงานในคู่เนี้ยบ้าบอจริงๆเชียวปิดท้ายกันที่พรีเมียร์ลีกของประเทศที่แต่งตัวนี่เน้นแบบนะซัวทรงเวลเหลือเกินอย่างประเทศรัสเซีย <laughs> รัสเซียนะจ๊ะเมื่อคืนนะโอเรนเบิร์กก็เสมอกับ CSK ไป 0-0 ไข่ไม่แตกอันนั้นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะทีนี้ไปต่อกันที่ข่าวคราวในการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไปเริ่มมาที่เรื่องราวของพวกพี่พรีนะจ๊ะทีมดังจากซาอุดิพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างอัลอาลิเวอร์พูลนั่นเองนะโอ้โหเสริมขนาดนี้จะทะลุ300ล้านปอนด์ในเร็ววันนี้นะจ๊ะล่าสุดเดียเลติกสื่ออังกฤษเขารายงานที่เชื่อถือได้นะเขารายงานตรงกันว่าภายในวัน2วันนี้นะจ๊ะศูนย์หน้าร่างโย่งรายใหม่ของพรีลิเวอร์พูลที่จะย้ายมาจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอย่างอูโกเอกิติเก้เนี่ยนะก็เตรียมจะมาตรวจร่างกายแล้วก็เปิดตัวกับลิเวอร์พูลเลยนั่นเองนะจ๊ะก่อนจะบินไปสมทบกับเพื่อนๆที่ตอนนี้มาทัวร์เอเชียอยู่ที่ฮ่องกงและเดี๋ยวจะไปทัวร์ที่ญี่ปุ่นด้วยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งเจ๊ดำกับพี่ๆอีก2ซีรวมเป็น3ซีขยี้บอลนะพี่จอมบอบูพี่แจ็คกี้แล้วก็บวก1พี่กุยตังกุยก็จะพาลูกทัวร์ไปทัวร์กันที่โตเกียวญี่ปุ่นด้วยไปดูเกมที่โยโกฮาม่าเอฟมารินอสอุ่นเครื่องจะเจอกับพี่พรีลิเวอร์พูลนั่นเองและก็คาดหวังว่าอยากได้เห็นฟอร์มของอูโกเอกิติเก้ด้วยนั่นเองนะจ๊ะโดยเดียเลติกเขารายงานออกมาเฮ้ย บอร์ดบริหารลิเวอร์พูลชุดนี้เก่งๆนะพวกแกนะ ก่อนหน้านี้ที่รายงานกัน 2-3 วันเนี่ยก็คือจบที่ 95 ล้านยูโร รวม add-on หรือประมาณ 82 ล้านปอนด์นะจ๊ะ แต่ล่าสุดเนี่ยจบหลงจ้งเบ็ดเสร็จเนี่ยนะอยู่ที่แค่ 92.5 ล้านยูโรหรือ 79 ล้านปอนด์เท่านั้นนะจ๊ะ โดยลิเวอร์พูลเนี่ยจะจ่ายเงินก้อนแรกเนี่ยคือ 69 ล้านปอนด์นะจ๊ะ ก็ประมาณ 80 ล้านยูโรเนาะ แล้วก็มี add-on ความเป็นไปได้ที่มันไม่ได้ยากมากนัก แล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปเนี่ยอีก 10 ล้านปอนด์หรือประมาณ 12.5 ล้านยูโร ขึ้นอยู่กับความสำเร็จส่วนตัวของเอกิติเก้แล้วก็ความสำเร็จของพี่พรีลิเวอร์พูลด้วยนั่นเองนะจ๊ะ โดยสัปดาห์นี้นะเจ้าตัวจะเดินทางมาที่เมอร์ซี่ไซด์แล้วก็มาตรวจร่างกาย แล้วก็จะเปิดตัวพร้อมเซ็นสัญญาระยะยาวถึง 6 ปีเลยนั่นเองนะจ๊ะ ก็จะเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่เข้ามาเติมนะ ก่อนในนี้ได้โฟเรนเวียสมา 116 ล้านปอนด์ใช่ไหมเจเรมี่รัฐภูมิทำใจเฮ้ฟิล์มปงนี่ 30 ล้านปอนด์นะจ๊ะ มิลอสเคอร์เคส 40 ล้านปอนด์นะ แล้วก็มีประตูสำรองค่าตัวมันล้านกว่าปอนด์ก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องนับก็แล้วกันเนาะ นั่นทำให้เอกิติเก้ที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยนะ 22 ประตูกับ 12 แอสซิสต์ในทุกรายการเนี่ยจะกลายเป็นกองหน้าคนใหม่ให้กับพี่พรีลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะ ก็จะสร้างกำไรมหาศาลให้กับแฟรงก์เฟิร์ตเลยนะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยย้ายจากเปแอสเชมาอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตถาวรเมื่อเดือนมกราคมปี 2024 ตอนนั้นค่าตัวแค่ 16 ล้านยูโรเท่านั้นเอง ปัจจุบันเสร็จลิเวอร์พูลที่ 92.5 ล้านยูโรนะจ๊ะอ่ะรวยเหลือเกินแม่ลูกเศรษฐีปลอมตัวมาเอาอาลิเวอร์พูลแห่งซาอุดิพรีเมียร์ลีกอังกฤษอ่ะทีนี้หลายคนก็ถามว่าอ้าวโอ้โหการดึงตัวอูโก้เอกิติเก้ที่เขานิวคาสเซิลก็สนใจแมนยูไนเต็ดก็มีข่าวเบาๆอะไรเงี้ยทำไมถึงมาลิเวอร์พูลได้ง่ายดายเป็นข่าวแค่ 3 วันแล้วจบเลยเลอกิฟสื่อฝรั่งเศสเขารายงานเรื่องราวของนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสชุดเล็กอย่างเอกิติเก้ว่าเสร็จเลยโอ้โหเจอสาริกาลิ้นทองเป่าข้างหูเนี่ยนะฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักเพลงของพี่โจอี้ภูวศิษฐ์เขาเนี่ยนะนั่นคืออาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนั่นเองนะจ๊ะที่เป็นคนเป่าหูไม่ใช่สิโน้มน้าวนะให้อูโก้เอกิติเก้แต่ใจย้ายจากแฟรงก์เฟิร์ตมาอยู่กับลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะเดอะสล็อตเนี่ยนะก็วิดีโอคอลหาเอกิติเก้เลยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยไอ้น้องเองจะเป็นหนึ่งในส่วนสังคังของพี่เลยนะที่พี่เนี่ยเกาอยู่ตลอดคันขยเยอยู่ตลอดเฮ้นั่นมันส่วนสังคังอันนี้ส่วนสำคัญคนละอย่างกันในระบบการเล่น 4-2-3-1 อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยนะก็บอกไปเลยว่าวิวัฒนาการระบบนี้นะมันจะเติบโตมายังไงการเล่นเป็นยังไงแล้วนายจะเป็นหมายเลข 9 ของเราที่เคลื่อนที่ได้ดีมีความคิดสร้างสรรค์นะประสานงานกับเพื่อนได้เชื่อมเกมได้ซึ่งกองหน้าที่เขามีตอนนี้มันไม่เหมาะกับสไตล์ของเขานั่นทำให้เอกิติเก้นี่เคลิ้มน้ำลายยืดน้ำลายไหลแล้วก็ตัดสินใจตอบรับโปรเจกต์ของอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเพื่อจะย้ายมาล่าตะข่ายที่แอนฟิลด์ให้กับพี่ๆลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะเราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโค้ชนะที่พอปีแรกย้ายจากไฟนอร์ดรอตเทอร์ดัมมาทำลิเวอร์พูลแบบไม่เสริมทัพเลยเสริมเฟเดริโกเคียซ่าคนเดียวซึ่งไม่นับแล้วกันเป็นตัวสำรองนะครับตัวก็10กว่าล้านปอนด์แล้วพาทีมหงแดงคว้าแชมป์ได้เนี่ยโอ้โหเครดิตนี่เพิ่มขึ้นอื้อซ่าเลยนะสำหรับอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนั่นเองนะจ๊ะอ้าวฝั่งลิเวอร์พูลเขาก็เตรียมจะเปิดตัวฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเจ๊ดำเปิดตัวเรียบร้อยเมื่อคืนนี้นะจ๊ะนั่นคือบรันเอมเบอร์โมนะตัวรุกทีมชาติแคเมรูนนะจ๊ะในอายุวัยอวัยวะเพศ เบญจเพส25 ขวบนะก็เปิดตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยนะจ๊ะด้วยค่าตัวเบ็ดเสร็จหลงโจ้งรวม add-on ที่ 71 ล้านปอนด์เป็นเงินก้อนแรก 65 ล้านปอนด์ผ่อนได้ 4 งวดเนาะแล้วก็มี add-on อีก 6 ล้านปอนด์เนี่ยนะจ๊ะเจรจามาทั้งหมดเนี่ย48 วันเต็มๆนะแล้วก็ตรวจร่างกายเซ็นสัญญาสวมเสื้อถ่ายรูปโปรโมทเรียบร้อยนะจ๊ะสัญญายาวถึงปี 2030 และมีขยายได้อีก 1 ฤดูกาลนะโดยเอ็มเบอโม่เนี่ยอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดมาเนี่ยนะทั้งหมดเนี่ย6 ฤดูกาลทั้งในแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะจ๊ะ242 นัดเนี่ยลงเล่นไปยิงไป 70 ประตูกับ 51 แอสซิสต์ตอนนั้นย้ายจากทรัวมาอยู่กับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อปี 2019 ค่าตัวแค่ 6 ล้านปอนด์เท่านั้นถูกมากนะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มสะสมประสบการณ์นะแล้วก็พัฒนาฝีเท้าก็กลายเป็นนักเตะคนที่ 2 ในยุคของรูเบน อโมริมในซัมเมอร์นี้นะไม่นับแพทริกหำฉันดอกูที่ย้ายมามกรานะจ๊ะต่อจากมาดุสคุณปู่ คุณย่าที่ย้ายมาก่อนหน้านี้นั่นเองนะจ๊ะโดยเอ็มเบอโม่เนี่ยนะก็จะเตรียมตัวเดินทางไป pre-season ที่สหรัฐอเมริกากับแมนยูไนเต็ดเลยนั่นเองนะและเปิดตัวสวมเสื้อหมายเลข 19 นั่นเองนะจ๊ะเป็นเบอร์ที่ต่อจากราฟาเอลเดอะแชมป์โลกวารานกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสที่ย้ายออกไปแล้วก็ไปแขวนสตั๊ดเรียบร้อยมีการบาดเจ็บเนาะก่อนหน้านั้นก็จะเป็นมาคัสเดอะมุ่งแรดฟอร์ดที่เคยสวมเสื้อหมายเลขนี้ด้วยแล้วก็เคยมีอดีตกองกลางทีมชาติแคเมรูนรุ่นพี่ของเขาหรือรุ่นน้านั่นแหละอย่างเอริกเชมบ้าก็เคยสวมหมายเลขนี้เช่นเดียวกันนั่นเองแต่ถ้าเกิดเบอร์ 19 ในความทรงจำเจ๊ดำที่ประสบความสำเร็จที่สุดก็คงเป็นดาวยิงหน้าเปื้อนยิ้มทีมชาติตรินิแดดแอนด์โตเบโกอย่างดไวท์ยอร์กนั่นเองนะจ๊ะเอ้าหวังว่าเอ็มเบอโมจะเป็นเหมือนดไวท์ยอร์กก็แล้วกันอย่าให้เป็นเหมือนรุ่นพี่เชมบ้าไม่เอาแบบนั้นอ้าวก็ยินดีกับแฟนผีทุกหมู่เหล่านะจ๊ะตัวนี้เจ๊ดำก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะประสบความสำเร็จตามสไตล์ของเขาเนาะฤดูกาลที่แล้ว 38 นัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษยิงไปถึง 20 ประตูฤดูกาลหน้ากับยูไนเต็ดขอครึ่งเดียวขอแค่ครึ่งเดียวขอแค่ 10 ประตูกับอีกสัก 10 แอสซิสต์ก็น่าจะ happy แล้วกับฟอร์มส่วนตัวส่วนทีมจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูว่าริมติดตั้งของจาเม้งซัมเมอร์ฮิลเขาจะวางระบบการเล่น double ten ที่มีคุนย่ากับเอ็มเบอโมได้ดีมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะจ๊ะอ้าวทีนี้คนใหม่มาไอ้คนเก่าก็ยังคาราคาตุงอยู่แล้วก็มาย้ายสักทีในวัย 22 ขวบอย่างรัสมุสเดอะกรวยจราจรฮอยลุนนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดกาโชเมคาโตสื่ออิตาเลียนเขารายงานว่าตอนนี้ทั้งยูเวนตุสเองเอซีมิลานเองก็สนใจในตัวฮอยลุนเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องเงินเนี่ยสำคัญมากยูไนเต็ดตั้งค่าตัวไว้แค่ 40 ล้านปอนด์แต่ยูเว่กับมิลานบอกโอ้โห ไม่ไหวเว้ยเศรษฐกิจแบบนี้นะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้ไปพร้อมกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงเลยเป็นเรื่องแบบหาเสียงชัดๆเลยนะทำให้ยูเวนตุสกับมิลานเนี่ย บอกจ่ายไม่ไหวขอยืมก่อนได้ไหม แล้วก็มี option ซื้อขาดในฤดูกาลหน้ารอให้งบดุลบัญชีมันดีขึ้นสัก1ปีแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะเนี่ยจ๊ะก็ทำให้ตอนนี้ฮอยลุนเนี่ยอนาคตก็ยังไม่แน่ไม่นอนว่าจะอยู่ยูไนเต็ดหรือจะย้ายออกไปกลับไปเล่นในอิตาลีอีกครั้งหลังจากย้ายมาจากอาตาลันตาเมื่อ2ปีก่อนด้วยค่าตัว72ล้านปอนด์ฤดูกาลที่แล้วนี่ฟอร์มหลุดลุ่ยมาก 32 นัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษยิงไปแค่ 4 ประตูเท่านั้นเองและทุกรายการรวมกันยิงไปแค่ 10 ลูกนะจ๊ะ สัญญาเหลือยาวถึงปี 2028 นู่นเลยนะ ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วรูเบน อโมริมเทรนเนอร์หน้าหน่วยของแมนยูไนเต็ดจะปล่อยฮอยลุนแบบยืมตัวออกไปหรือเปล่า หรือจะเก็บเขาเอาไว้ใช้อีก 1 ฤดูกาลนั่นเองนะจ๊ะเอารอดูแล้วกันนะตอนนี้ยูเวนตุสกับมิลานพร้อมยืมและมีออปชั่นซื้อขาดอยู่ที่ว่ายูไนเต็ดพร้อมปล่อยหรือเปล่านะจ๊ะอ่ะไปดูอดีตคนเคยรักกันบ้าง ซึ่งเจ๊ดำก็ยังรักเขาอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไร move on กันไปเรียบร้อยนั่นคือดาบิดเดเฮ หรือว่าดาบิดเดเคอาร์นั่นเองอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนวัย 34 ปีนะที่ปัจจุบันนี้ก็โลดแล่นเหนียวหนึบอยู่กับฟิออเรนติน่าม่วงมหากาฬในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะจ๊ะเจ้าตัวเปิดเผยล่าสุดนะกับสื่ออย่างโครนาเช่เนี่ยเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะปฏิเสธข้อเสนอเยอะเลย เขาใช้คำว่าหลายทีม many teams of Premier League นั่นเองนะจ๊ะจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ติดต่อเขาในซัมเมอร์นี้ เพราะเขาไม่อยากลงเล่นดวลกับแมนยูไนเต็ดและเขาจะเล่นในอังกฤษก็เล่นให้กับยูไนเต็ดเท่านั้นเพียงว่าช่วงเวลาของเขามันผ่านพ้นไปเรียบร้อยนั่นเองนะจ๊ะโดย 12 ปีนะเดเคอาอยู่กับยูไนเต็ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่มีทั้งช่วงที่ดีช่วงที่แย่กับยูไนเต็ดก็ว่านไปเนาะก่อนจะย้ายออกไปแล้วส่งไม้ต่อให้องเดรเดอะซ่งติงโอนาน่าเข้ามาสร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับแฟนยูไนเต็ดนะจ๊ะเดเคอาให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่า เดยอมรับว่าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษสำหรับเดนะกับการที่อยู่กับยูไนเต็ดนะแล้วก็การที่เดได้หยุดพักไปหนึ่งฤดูกาลมันเป็นเรื่องดีมากเลยเพราะมันดีต่อทั้งสภาพร่างกายสภาพจิตใจของเดเดได้หยุดนะและการใช้เวลาระดับ 12-13 ปีในแมนเชสเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยตอนนั้นเดคิดว่าเฮ้ยเดขอพักก็แล้วกันอยู่กับครอบครัวกับลูกกับเมียนะแล้วก็ได้กลับมาลงสนามในช่วงหลังตรงเนี้ยเอ้ยมันช่วยชาร์จแบตชาร์จพลังได้ดีมากเลยทำให้เดรู้สึกว่าเดยังเล่นในระดับสูงได้อยู่นะแล้วมันก็เป็นเรื่องจริงพี่กับการที่มีหลายทีมจากอังกฤษเนี่ยยื่นข้อเสนอให้กับเดนะแต่เดก็ปฏิเสธไปหมดแหละเพราะว่าการที่เดอยู่กับทีมอย่างยูไนเต็ดมาอย่างยาวนานเนี่ยนะเดไม่ต้องการเล่นในทีมไหนอีกแล้วในอังกฤษเดต้องการลงเล่นให้กับแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นเดมองตัวเองเล่นทีมอื่นไม่ออกจริงๆเดมีหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิตเดที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเขาสร้างเดและมอบเส้นทางอาชีพที่ยอดเยี่ยมให้กับเดมาตลอดโอ้โหให้สัมภาษณ์แบบสุดยอดเนี่ยคนที่ออกจากทีมไปโดนกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่านะไม่ต่อสัญญาลดค่าเหนื่อยก็แล้วลด2รอบก็แล้วก็ยังไม่ต่อสัญญาย้ายออกไปไม่เคยพูดถึงยูไนเต็ดในแง่ที่ไม่ดีสักครั้งเลยและยังคงยืนยันว่ามีหลายทีมสนใจเขาด้วยเพียงแต่ว่าเขาอยากจะลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้นในเกาะอังกฤษ สุดยอดพี่เด เอาใจเจ๊ไปเหมือนเดิมอ่ะทีนี้คนที่มันพูดจาดีทำตัวดีมันผ่านไปแล้วมาดูไอ้ตัวนี้กันบ้างเดอะไวรัสอย่างกองกลางตัวตัดผมนะจ๊ะซาลอนบาร์เบอร์มิดฟิลเดอร์ปอลป็อกบาไปสบายเดี๋ยวกูถีบหงายท้องหงายไส้นะจ๊ะล่าสุดหลังจากพ้นโทษแบนเรื่องการโดบเนี่ย18 เดือนก็ลดโทษกันไปจาก4 ปีกลับมาเซ็นสัญญากับโมนาโก2 ปีปั๊บนักข่าวไปยื่นไมค์ถามเลยบอกว่าคุณใช้ยาสีฟันสูตรเกลือหรือเปล่าคะเฮ้ยไม่ใช่พี่เบนซ์พรชิตา ไปถามเรื่องของน้องรักอย่างมาคัสเดอะมุงแรดฟอร์ดที่กำลังจะย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาเนี่ยนะมองเรื่องนี้ยังไงป็อกบาบอกว่ายินดีด้วยที่น้องมุ่งหรือน้องแรชเนี่ยได้ย้ายออกจากทีมสักทีและแมนยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่โชคร้ายเพราะกำลังจะเสียผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ไม่ใช่ความผิดของรูเบน อโมริมด้วยเพราะมันต้องมีเรื่องที่มากกว่านี้ที่สโมสรเนี่ยทำไว้กับแรชชี่เอาเหรอโดยป็อกบาสัมภาษณ์แบบนี้นะรายการของ iShow Speed ยูทูบเบอร์ชื่อดังเนี่ยจ้ะเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่า ป๊อกว่ามันเป็นเรื่องที่บ้าคลั่งนะแต่ป๊อกก็มีความสุขดีกับน้องแรดนะเพราะว่าสโมสรเนี่ยทำได้ไงอ่ะยึดเบอร์เสื้อน้องแรดไปอ่ะยูไนเต็ดเนี่ยกำลังจะเสียผู้เล่นที่โคตรจะยอดเยี่ยมไปคนหนึ่งนะโชคร้ายโชคร้ายมากสำหรับยูไนเต็ดมองกลับกันเนี่ยมันเป็นเรื่องดีมากสำหรับบาร์เซโลนานะเอางี้แล้วกันป๊อกไม่พูดถึงยูไนเต็ดกันแล้วกันเนาะเพราะพวกเขาก็เซ็นนักเตะคนนั้นคนนี้เข้ามานะผู้จัดการทีมก็มีไอเดียมีโปรเจกต์ของตัวเองแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรผู้จัดการทีมก็ต้องจัดการแบบนี้แหละในเมื่อเขาไม่เชื่อมั่นลูกทีมเขาก็ต้องเป็นต้องใช้แผนการของตัวเองเพราะเขาต้องชนะไงถ้าเขาชนะไม่ได้เขาก็โดนไล่ออกมันก็ง่ายแค่นั้นโอ้โห จ้ะ เอาเลยอยากจะพูดอะไรพูดให้เต็มที่เลยเพราะว่าผลงานตั้งแต่อยู่ยูไนเต็ดรอบล่าสุด6ปีออกไปอยู่ยูเวนตุสมีปัญหาการบาดเจ็บนู่นนั่นโดบยงโดบยาสารกระตุ้นมาตั้งใจไม่ตั้งใจว่ากันไปสุดท้ายหาทีมลงที่โมนาโกได้แล้วพูดถึงอดีตต้นสังกัดแบบนี้ไม่น่ารักจากแบบนี้อ่ะไปดูกันที่มิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มของไอ้ปีใหญ่แฟนเดียงอาร์เซนอลกันบ้างแล้วกันล่าสุดก็ปฏิเสธนะที่จะพูดถึงดีลกองหน้าตัวเป้าทีมชาติสวีเดนจากสปอร์ติ้งลิสบอนอย่างวิกตอร์เยอเคเรสนั่นเองนะจ๊ะโดยเขาบอกว่าเขาไม่อยากพูดถึงนักเตะที่ไม่ได้มาร่วมทัพปรีซีซั่นกับเขาและไม่ใช่นักเตะของอาร์เซนอลด้วยนั่นเองนะจ๊ะก็แบบแบ่งรับแบ่งสู้ไปก่อนไม่กล้าแบบออกปากมากอะเนาะอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่า พี่ต้าพูดตรงนะต้าว่าต้าไม่อยากจะคอมเมนต์ถึงนักเตะคนไหนก็ตามที่ไม่เป็นนักเตะของเรานะคือเดี๋ยวรอถ้ามันมีอะไรชัดเจนอ่ะพี่ไม่ต้องห่วงหรอกต้าพูดอยู่แล้วนะเราพูดตลอดแล้วเราจะทำแบบนั้นแน่นอนเพียงว่าตอนเนี้ยต้าก็มองว่ามันมีหลายต่อหลายฝ่ายพยายามจะพานักเตะเราย้ายทีมพยายามจะพานักเตะใหม่เข้าสู่ทีมเราเพราะนั้นเนี่ยนะต้ามั่นใจว่าต้าพยายามจะทำทุกทางเช่นกันเพื่อจะพาบางคนมาสู่ทีมเราและหวังจะทำแบบนั้นให้ได้ก็ถือว่าแบ่งรับแบ่งสู้ว่ากำลังพยายามอยู่แต่เดี๋ยวถ้ามันชัดเจนกว่านี้ก็คงจะพูดเต็มปากซึ่งตอนนี้เรื่องราวของวิกตอร์เยอเคเรสก็ยังไม่รู้จะหมู่หรือจ่านะพวกแกนะอ่ะทีนี้1คนนะจ๊ะที่มีค่าตัวถึง120ล้านปอนด์ตามที่สาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดต้นสังกัดของเขาตั้งเอาไว้นั่นคืออเล็กซานเดอร์อิซักศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนวัย25 ขวบหรือว่าเข้าสู่อวัยวะเพศ <laughs> เบญจเพสนะจ๊ะเหลือสัญญากันนิวคาสเซิลถึงปี 2028 นะและเป็นเป้าหมายของเพื่อลิเวอร์พูลแต่ลิเวอร์พูลเพิ่งได้อูโก้เอกิติเก้ไป 92.5 ล้านยูโรไอ้คันจะมาจ่ายอีก120 ล้านปอนด์หรือประมาณ130 ล้านยูโรเพื่อซื้ออีซักโอ้โหมันจะรวยเกินเหตุนะนั่นทำให้เลอกิฟสื่อฝรั่งเศสเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้เป้าหมายของอเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยอาจจะต้องเบนเข็มไปที่ซาอุดิโปรลีกแล้วและเป็นทีมดังอย่างอัลฮิลาลด้วยนะจ๊ะซึ่งตอนนี้เริ่มพูดคุยกับทีมงานเอเย่นของอิซักเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะโดยอัลฮิลาลเนี่ยพร้อมเลยเงินแค่ 30 ล้านยูโรหรือ120 ล้านปอนด์เนี่ยขี้หมูลาขี้หมาแห้งกูจ่ายได้อยู่แล้วจะเอาค่าเหนื่อยเท่าไหร่บอกมาอยากจะได้รถได้บ้านได้เครื่องบินส่วนตัวได้อะไรก็แล้วแต่เงื่อนไขไหนขอให้บอกมาก็แล้วกันเพราะว่าทีมดังจากซาอุดิโปรลีกทีมนี้พร้อมจ่ายแบบไม่อั้นไม่มีเงื่อนไขด้วยอยู่ที่ว่าอีซักพร้อมย้ายจริงๆหรือเปล่านั่นเองนะจะเอารอดูนะตอนนี้ข่าวของลิเวอร์พูลก็ยังมีอยู่แต่ตอนนี้ที่มาแรงกว่าคืออัลฮิลาลจากซาอุดิโปรลีกในดีลของอเล็กซานเดอร์อิซักนั่นเองหรืออย่างแย่สุดอิซักก็แค่อยู่กับนิวคาสเซิลต่อไปเพราะสัญญาเหลือถึงปี 2028 นะจ๊ะไปดูที่ผู้บริหารอย่างฟาบิโอปาราติชีกันบ้างนะจ๊ะอดีตผอ.กีฬาของพรรคพลังประชาไก่กุ๊กกุ๊กตอนในมอสเปอร์ที่โดนแบนไป 30 เดือนนะจากเรื่องของคดีความผิดเกี่ยวกับการตกแต่งบัญชีการเงินตั้งแต่สมัยเขาทำงานอยู่กับมาลายูตุสเมื่อปี 2010 ถึง 2021 นะจ๊ะแล้วก็โดนแบนตั้งแต่มีนาคม 2023 ปัจจุบันเนี่ยพ้นโทษแบนเรียบร้อยนะเจ้าตัวก็เปรยๆว่าอยากจะกลับมารับงานอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าหน้าที่ผู้อำนวยการกีฬาเนี่ยหรือการทำงานเกี่ยวกับวงการฟุตบอลเขายังคงคิดถึงอยู่เสมอในวัย 52 ปีนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะก็มีสเปอร์ทีมเก่าเขาที่ให้ความสนใจอยู่ก่อนหน้านี้เคยเป็นข่าวกับมิลานด้วยแต่มิลานรอไม่ไหวก็เลยไปดึงอิกลี่ทาเล่นะจ๊ะผอ.กีฬาจากลาซิโอเนี่ยมาทำงานแทนทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของปาราติชีอาจจะต้องกลับไปทำงานกับดานิเอล เลวีที่สเปอร์อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆเพราะไอ้หมอนี่โอ้โห connection ทั่วยุโรปนี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแต่ก็เบรกไป 30 เดือนไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนสำหรับ connection ของฟาบิโอปาราติชีนะจ๊ะสกายเตเลียเขารายงานนี้เชื่อถือได้เขาบอกว่าสเปอร์กำลังจีบให้กลับมาช่วยงานโทมัสแฟรงค์ที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะอ้าวนี่ก็พร้อมจะไปซาอุอีกคนหนึ่งนะสื่อสเปนอย่างอาร์สเขารายงานว่าวินิซิอุสจูเนียร์รองบอลลงดอร์ 2024 เนี่ยแล้วตอนนี้สัญญาใหม่ยังไม่ได้เจรจาเพิ่มเติมแล้วก็ถูกหยุดเอาไว้เพราะว่าค่าเหนื่อยที่รับอยู่ตอนนี้ประมาณ 300,000 ปอนด์เนี่ยนะเขาบอกไม่พอขอสัก 500,000 ปอนด์นะจ๊ะรวมลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์รวมโบนัสอะไรแบบเนี้ยนั่นทำให้มาดริดโดยฟลอเรนติโนเปเรสประธานคนเก่งเนี่ยก็บอกว่ามึงเบรกก่อนเลยสัญญามึงยังเหลืออยู่นะเพราะนั้นนะไม่ต้องรีบค่อยๆเล่นไปแล้วดูฟอร์มถ้าดีเดี๋ยวก็ค่อยต่อกันไปออกใหม่อะไรเงี้ยเนาะกลายว่าตอนนี้เขามีชื่อไปเชื่อมโยงกับทีมดังในซาอุดิโปรลีกหลายต่อหลายทีมและทีมจากซาอุดิโปรลีกหลายทีมนะก็พร้อมเลยว่าเอางี้อยากได้เท่าไหร่บอกมาหนึ่งในทีมที่สนใจนั่นคืออัลอิติฮัดนาของคาริมเบนเซม่าเนี่ยจ้ะเขาบอกว่าพร้อมเสนอสัญญา 5 ปีมูลค่ากว่า 830 ล้านปอนด์ให้กับวินิซิอุสจูเนียร์พิจารณานั่นเองนะแล้วก็จะให้วินิซิอุสเนี่ยเป็นทูตฟุตบอลโลก 2034 ที่ซาอุดิอาระเบียจะเป็นเจ้าภาพด้วยนั่นเองนะจะเอารอดูแล้วกันนะตอนนี้ข่าวมันออกมาแบบนี้เนี่ยโอกาสที่จะไม่ต่อสัญญากับมาดริดมันก็มีอยู่แต่โอกาสที่จะย้ายไปซาอุดิอาระเบียจะได้มองว่ายังน้อยอยู่ในวัย 25 ขวบของวินนี่อาจจะอยากอยู่ในยุโรปต่อไปก็เป็นได้แต่ถ้ามองเรื่องเงินที่เดียวที่จ่ายให้คุณได้นั่นแหละซาอุเท่านั้นเด้ออ่ะไปกันที่เซียแรชกันบ้างแล้วกันนะมาคัสเดอะมูแรดฟอร์ดนะจ๊ะล่าสุดมุนโดเดปอร์ติโวสื่อสเปนรายงานว่าตอนนี้เตรียมจะเปิดตัวเป็นทางการในวันพุธนี้เนาะเดินทางถึงบาร์เซโลนาและเข้าไปพบปะบอร์ดบริหารเดโก้โจลาปอต้านะจ๊ะตรวจร่างกายในวันนี้วันอังคารแล้วก็จะเปิดตัวกันในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะโดยย้ายมาแบบยืมตัว1ปีมีออปชั่นซื้อขาดแบบไม่บังคับซื้ออยู่ที่ 35 ล้านยูโรหรือประมาณ 30 ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะจ๊ะแล้วก็รอเช็คสภาพความฟิตอีกทีว่าจะพร้อมลงสนามช่วงศึกปรีซีซั่นที่จะต้องเดินทางไปทัวร์ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้หรือเปล่านะสำหรับแรชชี่นะจ๊ะโดยเบอร์เสื้อที่เขาคาดการณ์ว่าแรชชี่จะใส่นั่นคือหมายเลขเดิมของลามีนเด็กยะลายามาลที่เปลี่ยนไปใส่เบอร์ 10 เรียบร้อยนั่นคือหมายเลข 19 แล้วก็เป็นเบอร์เก่าของแรชชี่สมัยที่ขึ้นมาเป็นดาวรุ่งกับแมนยูไนเต็ดก็เคยสวมหมายเลข 39 แล้วก็ขยับมาเบอร์ 19 ก่อนจะมาสวมเบอร์ 10 แล้วก็ย้ายออกนั่นเองนะจ๊ะเอาโชคดีในเส้นทางใหม่นะแรชชี่นะ ไปดูกันที่ปีศาจแดงดำเอซีมิลานยักษ์หลับแห่งกัลโช่เซเรียอาอิตาลีกันบ้างแล้วกันนะพวกแกนะล่าสุดแต่งตั้งโค้ชใหม่หน้าเก่าอย่างแม็กซ์อเลกรีเข้ามาคุมทัพเนี่ยเจ้าตัวก็สัญญาเลยบอกว่าเราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานแล้วมิลานที่งดงามจะไปแชมเปี้ยนลีกโอ้โหโกงโน้ตน่าดูเลยกูสัญญาเลยว่าจะพามิลานเนี่ยกลับไปเล่นฟุตบอลยุโรปอีกรอบหนึ่งและต้องเป็นถ้วยยักษ์อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนั่นเองนะจ๊ะโดยอเลกรีเนี่ยให้สัมภาษณ์หลังจากมิลานฤดูกาลที่ผ่านมาในมือของเซโจคอนเซเซาจบอันดับ 8 ไม่ได้ไปเล่นอะไรเลยนะในทีวียุโรปเนี่ยนะเขาบอกแบบนี้อเลกรีบอกว่า แม็กว่าเป้าหมายของแม็กในซีซั่นที่กำลังจะมาถึงคือการพามิลานกลับไปแชมเปี้ยนส์ลีกนะทีมใหญ่อย่างมิลานเนี่ยต้องเล่นในฟุตบอลยุโรปและนี่คือเป้าหมายเดียวเท่านั้นเราไม่มีเป้าหมายอื่นนะเราจะไม่มองย้อนกลับไปในอดีตที่มันเกิดขึ้นเราจะมองไปข้างหน้าและจะช่วยกันสามัคคีเพื่อพามิลานกลับไปสู่ความยิ่งใหญ่เดี๋ยวรอดูว่าจะทำได้ตามสัญญาหรือเปล่าสำหรับแม็กซ์อเลกรีกับมิลานนะจ๊ะไปดูอีกหนึ่งคนนะตำนานนักเตะอังกฤษอย่างไออ้วนจอมซ่าพอลแกสคอยเนี่ยนะจ๊ะโดยสื่ออย่างเดอะซันเขารายงานไอพวกข่าว gossip แบบนี้เดอะซันแม่งน่าเชื่อถือมากฟังหูไว้หูได้เลยเขาบอกว่าพอลแกสคอยเนี่ยนะหมดสติในบ้านพักของตัวเองถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะหมดสติเลยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไปถึงที่โรงพยาบาลก็ถูกส่งตัวเข้าห้อง ICU เลยในวัย 58 ปีตอนนี้ย้ายออกจากห้องฉุกเฉินและอาการ stable หรือว่าคงที่อยู่นั่นเองโดยเพื่อนของ แกสคอยอย่างสตีฟฟอสเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่ไปเจอแกสคอยหมดสติอยู่ในบ้านนะจ๊ะเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าแกสซ่าขอบคุณทุกคนนะที่ส่งกำลังใจมาเนี่ยเขาดีขึ้นแล้วตอนเนี้ยเพื่อนๆก็มาเยี่ยมเขาอวยพรเขามากมายและอยากให้เขากลับมาอยู่ในจุดที่สุขภาพเขาดีที่สุดนะตอนนี้เขาพ้นขีดอันตรายแล้วก็ต้องพักอยู่ในโรงพยาบาลอีกหลายต่อหลายวันเลยนั่นคือสตีฟฟอสเตอร์เขาให้สัมภาษณ์แบบนี้เนาะซึ่งฟอสเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นคนขับรถเป็นผู้ช่วยส่วนตัวนะแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของแกสคอยด้วยที่คอยดูแลแกสคอยในช่วงเวลาที่เขายากลำบากในช่วงหลังๆที่แขวนสตั๊ดไปมีโรคติดสุราเรื้อรังนู่นนั่นอะไรเงี้ยก็ได้สตีฟฟอสเตอร์นี่แหละคอยมาช่วยดูแลนะจ๊ะแล้วก็ยืนยันว่าตอนนี้ยังไงก็ต้องให้แกสคอยพักที่โรงพยาบาลจนกว่าจะฟิตหรือสุขภาพดีที่พอจะกลับมาดูแลตัวเองที่บ้านได้ไม่งั้นเดี๋ยวหมดสติไปไม่มีใครดูเสียชีวิตขึ้นมามันจะซวยนั่นเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นก็หายไวนะแกซ่านะนี่เป็นหนึ่งตำนานนักเตะทีมชาติอังกฤษที่ว่ากันว่าดีที่สุดตลอดกาลคนหนึ่งของสิงโตคำรามก็ว่าได้นะจ๊ะและนี่ก็ทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ ในเช้าวันอังคารสีชมพูจู้ฮุกกรูแบบนี้นะก็อย่าลืมนะพวกแกนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆเลยติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้นะอีกรอทุกคนนะจ๊ะขอบคุณนะ เอาเจอหน้าเจอตากันอวยพรทุกแกมีความสุขมากๆแล้วกันนะจ๊ะในวันอังคารแบบนี้ขอให้ชีวิตมีสีสันสดใสเหมือนสีชมพูของวันอังคารกันแล้วกันนะจ๊ะใครทำอะไรอยู่มุ่งมั่นตั้งใจและขอให้ประสบความสำเร็จกันแล้วกันใครเจอเรื่องยากๆอยู่เจ๊ดำเอาใจช่วยอยู่เสมอเลยเชื่อฉันพวกแกทำได้มั่นใจเข้าไว้ยิ้มสู้เข้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะเย็นนี้เราติดตามนะฟุตบอลเฟรนถ้าคุณเหงาฟุตบอลคือเพื่อนนะจ๊ะจ่าเม้งซัมเมอร์ฮิลมาเลาะหน่อไม้แบบเข้มๆเลยกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดออกตัว pre-season 1นัดความจริงเป็นยังไงความโลกสวยเป็นยังไงรอชม 6 โมงเย็นเด้อส่วนเรื่องเล่าเซ้าซี้ไว้เจอกันใหม่ไปเว้ย